เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องนี้กันดูนะครับมาจาก อันนี้มาจากไหน นะ อันนี้มาจากสกลนครนะครับนะมาจากสกลนครท่าแร่สกลนครนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูก่อนว่าเครื่องมาสภาพแบบไหนนะครับ นะขนส่งส่งมา มีอะไรแตกหักไหมนะครับหรือ อะไรยังไงนะครับก็ให้เจ้าของได้เห็นกัน พร้อมๆกันเลยนะว่าเครื่องเป็นอะไรมานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผม ขอ ปิดไว้ก่อนนะครับอันนี้ของใครเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น iPhone 6 นะครับเขาแจ้งอาการมานะครับนี่ฮะ นะฮะ iPhone 6 ส่งซ่อมครับ iPhone 6 บวกอาการเปลี่ยนแบตแล้วติดรูป Apple นะครับมีแสงแต่ไม่มีรูปนะครับโทรเข้าโทรออกไม่ติดนะครับนะอาการนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแกะดูเครื่องก่อนนะฮะว่าเครื่อง เป็นยังไงนะครับ ตังเติงห้ามใส่มานะครับนะฮะให้โอนเท่านั้นนะฮะ ดูสภาพเครื่องก่อนนะครับ โฟน6อะไรเนี่ย โฟน6บวก ผมขอแกะก่อนนะฮะ แกะก่อนเลย เช็คอุปกรณ์ภายในว่ามาครบไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเราก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ เปลี่ยนแบตมานะครับเราติด Apple ระดับ ตัวนี้นะฮะ ท่านใดที่สนใจที่จะส่งซ่อมนะครับก็ส่งรับหมดนะครับทั้งร้านลูกตู้นะครับที่ไม่ได้ซ่อมเองนะหรือลูกค้าต้องการส่งซ่อมนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเป็นเบอร์นี้นะครับนี่เลยนะครับ0นะครับ83นะครับ5414498นะครับ นี่อันนี้เบอร์โทรผมนะครับ สามารถติดต่อซ่อมได้ นะฮะรับทั้งงานส่งร้านนะครับร้านจะส่งมาก็ส่งมาได้นะครับ รับงานแก้ด้วยนะครับงานแก้ที่จบงานไม่ได้เราก็สามารถ แก้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวดูที่ power supply นะครับ ว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ อ๋อติดรูป Apple ปุ๊บแล้วดับไปเลยนะครับ นี่อาการนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะฮะ ทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูนะครับ ติดรูป Apple วับเดียวแล้วก็ดับไปเลยนะฮะอาการนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะดำเนินการแก้ไขให้นะครับ แล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับขึ้น Apple นะฮะแต่ว่าจอตรงนี้นะยังมีแสงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดำเนินการแก้ไขให้ นะครับ แล้วก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะโอเคนะครับ อันนี้ก็ เราดำเนินการแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วน iPhone 6 Plus นะครับ ที่ ส่งนะครับมาจากเมื่อเช้านี้นะครับ ที่ว่า iPhone 6 ส่งซ่อม 6 อาการ เปลี่ยนแบตแล้วขึ้น Apple แล้วดับมีแสง ไม่มีแสงไม่มีรูปนะโทรเข้าไม่ติดนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มาจากจังหวัดอะไร นะผมจำไม่ได้นะฮะที่ เป็นคลิปต้นรายการที่เราถ่ายไว้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาจากสกลนครนะครับ นี่นะมาจากสกลนครนะครับ ก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะเครื่องก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพร้อมที่จะ ส่งกลับให้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่อยากจะส่งซ่อมกับ เรานะก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook นะครับศักดาแจ้งแก้วนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ083นะ5414498นะครับเป็นเบอร์นี้เลย นะครับ เป็นเบอร์นี้เลยนะครับนะเนี่ยเบอร์ที่ผมโชว์ไว้ให้เลยนะครับ 0835414498 นะครับ ก็สามารถติดต่อซ่อมได้ เรารับทั้งงานแก้และงานส่งและงานลูกค้านะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใด เครื่องมีอาการตกน้ำตกพื้น นะตกพื้นเปิดไม่ติดตกน้ำเปิดไม่ติดเครื่องช็อตนะกินแบตกล้องหลังกล้องหน้าไม่ทำงานจอไม่ขึ้นภาพนะหรือชาร์จไม่เข้า นะครับหรือ อาการเสียอื่นๆนะครับมอเตอร์ไม่สั่นกระดิ่งไม่ดังหูฟังเบานะครับเรารับหมดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำงานอื่นต่อนะครับสำหรับพี่ คนนี้นะครับที่ส่งมาจากสกลนครนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะพร้อมส่งกลับให้ทันทีเลยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ